ไข่มดแดง
MengerChannel
บ่ายนี้นะคะ
ป้าเตี้ยถ่ายไปให้ดูหน่อยตัวนี้นิดเดียวไม่ใหญ่ขนาดนี้
นี่ปลูกกี่ไร่นะคะเนี่ย
โอ้ยหน่อยๆหนึ่งเพราะอะไร
ไม่ถึงไร่แต่ว่าขายได้เดือนละสองหมื่นบาทนะเธอ นี่ค่ะเรากำลังจะไปกรีดยางอ้าวไม่ใช่ไปใส่ปุ๋ยที่ไร่ยางนะคะ นี่น้องไปแล้ว นี่เรานั่งนั่งซาเล้งไป ถึงไร่ยางแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใส่ปุ๋ยทั้งหมดเก้าไร่นะคะ นี่นะคะเราใช้แรงงาน <laughs> เด็กน้อย เราก็จะลงปุ๋ยเป็นระยะระยะไปนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มใส่ปุ๋ยกันนะคะ ช่วงนี้ที่เรามาใส่ปุ๋ยเพราะว่าเดี๋ยวจะถึงช่วงของการกรีดยางแล้วนะคะ เราจะกรีดยางช่วงหน้าฝนนะคะ ไปจนถึงหน้าหนาวนะคะ เวลาเรามาสวนยางนะคะ ให้ระวังอย่างเดียวเลยคือยุง ยุงตัวใหญ่มาก กัดเจ็บมากด้วย เราก็เอาปุ๋ยใส่ถังนะคะ แล้วก็หว่านไปเรื่อยๆ นี่ค่ะไข่มดแดง ช่วงหน้านี้เป็นช่วงของการแหย่ไข่มดแดงนะคะ เราจะได้กินไข่มดแดงทุกวันเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เรามาทำช่วง work from home นะคะ เราก็กลับบ้านมา เราก็จะซื้อไร่มันสำปะหลังเพิ่มประมาณห้าไร่นะคะ วันนี้เราจะพาไปดูกันนะคะว่าการซื้อที่เนี่ย <laughs> มันทำยังไงกันบ้างเนาะ อันดับแรกคือเราก็ต้องมาตกลงกันกับเจ้าของที่ที่เขาจะขายเรานะคะ แล้วก็มาวัดกันว่าเขตแดนเราอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ค่อยไปโอนจ่ายที่ที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะที่ที่เราจะซื้อ เอาไว้ทำกินการเกษตรกันนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ฟิล์มว่าการมีที่ทำกิน มีอาหารกิน เราก็จะอยู่ได้ในทุกวิกฤตนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาไถ่ถอนที่ให้เขานะคะ เราก็จะทำการเอาเงินให้เขาไปไถ่ถอนมา แล้วเราก็จะยึดโฉนดไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปโอนกันที่ที่ดินเนาะ พอเราไถ่ถอนให้เขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาที่กรมที่ดินนะคะ ตอนนี้ฟิล์มอยู่ที่กรมที่ดินแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปทำการเปลี่ยนจากการจำนองเป็นการซื้อขายนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นชื่อเรานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ <laughs> พอดีว่าวัวเรานะคะ ได้เวลาผสมน้ำเชื้อนะ เราก็จะเอาน้ำร้อนนะคะ ไปให้คุณหมอ นี่นะคะ น้องวัวของเรา นี่เป็นขั้นตอนของการผสมเทียมนะคะ น้ำเชื้อนะคะของพ่อพันธุ์ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้นะคะ ผสมเสร็จเราก็จะเอาน้ำเย็นนะคะ ล้างตัวมัน
อะไรตรงเนี้ย
อันนี้เราจะเกี่ยวหญ้าให้วัวนะคะ อันนี้เป็นหญ้าพันธุ์อะไรคะป้าเตี้ย
ไม่เสียแค่
ฟาร์มเราจะปลูกสองสายพันธุ์เนาะ มีเนเปียแคะกับอะไรนะคะป้าเตี้ย
หญ้าหวานอิสราเอล
หญ้าหวานอิสราเอล ตัวหญ้าหวานอิสราเอลก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้มันจะให้น้ำนมดีมาก หญ้าที่เราตัดมานะคะ เราก็จะมาให้วัวกินแบบนี้นะคะ ทุกคนดูหิวโหย มันจะออกกี่ตัวแม่
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่
สี่ตัวมีชื่ออะไรบ้าง
ยางพา
ยางพา
แล้วก็ไอ้ยางแคชู อุนนำ
อุนนัม อันยอง อ่าสี่ตัวนี้นะคะ เจอกัน ซีรีส์เกาหลีก็มาจ้ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรามาสวนมันนะคะ เราก็จะมาถอนหญ้า เราถอนพวกหญ้าเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่พวกปุ๋ยฮอร์โมนนะคะ ให้มันมันโตมากยิ่งขึ้นนะคะ หญ้าเยอะมากๆ